วันที่หนึ่งไปดูแกลเลอรี่งานแกลเลอรี่งาน art ที่แบบชั้นห้าสิบสอง
อ่า จ้ะ
ก็ไม่มีอะไรแล้วอ๋อโอเคกำลังจะกลับ ก็เลยกำลังต่อคิว
เออ
ลงลิฟต์สักพัก เคยแบบอยู่บนเรือปะคะที่แบบ
โยกโยกโยกเยกเหรอ
มันโยกอะ เฮ้ย คงเป็นคนเดียว ก็เลยถาม
อาจจะเวียนหัว
คนเดียว อาการทางสมองเออ น้องสาวน้องสาวเป็นไหมก็เลยถามน้องสาวว่าเป็นเหมือนกันเกิดอะไรขึ้นเราก็แบบ
อ่าอ่าอ่า
ตายแล้ว earthquake แล้วก็แบบ
ตอนนั้นใจหายเลยไหมเพราะเราอยู่ชั้นบนสูงใช่ไหม
เธอแบบคิดเลยว่าแบบยังไงดี
ความรู้สึกมันแรงไหมจากการโยกการอะไร
มันไม่แรงมากแต่มันคือตึกที่โยก
รู้สึกได้
มันคลื่น
มันคือตึกที่โยกแบบเอ๊ยยังไงเอามือยันอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
มันเวฟ อ่า
เหมือนในหนัง
เหมือนในหนังแล้ว
ค่ะ
ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเราต้องทำอย่างไรหนึ่ง วิ่งลงทางหนีไฟแต่ห้าสิบสองชั้น
ค่ะ
เอาก่อนลงลิฟต์อุ้ยไม่ได้เขาห้ามลงลิฟต์เขาปิดลิฟต์แล้ว
เออเอออันตรายลงไปใหญ่
เขาก็บอกว่า keep calm ทุกคนและให้นั่งเฉยๆใช
จ้ะเอออยู่อยู่ตรง่นั้นนานไหมคะติดอยู่ในนั้น
ชั่วโมงครึ่งค่ะ
ชั่วโมงครึ่งด้วย
ใช
ซึ่ง่เป็นชั่วโมงครึ่งที่ไม่ได้อยู่กับคุณแอมด้วย
พี่แอมลงไปข้างล่างพอดี
ค่ะ
อ่ะ
คนดวงจะไม่ประสบภัยอะเนาะ
ทิ้งลงไปข้างบน
แล้วเขาแล้วอยู่ข้างล่างเขาเจออะไรไหม
อืม เขาบอกว่ามันก็นิดหน่อยนะตัวเล็กแต่ว่าข้างบนน่ะน่าจะแรงอยู่เพราะว่าตามหลักการแบบคือยิ่งสูงมันจะยิ่งโยกอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแต่แต่เหมือนเขาบ่นๆอะไรสักอย่างหนึ่งนะว่าบอกแล้วอย่าขึ้นมาหรืออะไรอย่าลงไปอะไรสัก
คือที่เขาลงไปก่อนนะคือเขารอเราช้อปปิ้งไม่ไหว
อ๋อ
เขาก็แบบเหมือนกวนเราอะ
เออ
เมื่อไรจะเสร็จเมื่อไรจะเสร็จแบบมาพูดกรอกหูเราเมื่อไรจะเสร็จเราก็แบบ ลงไปรอข้างล่างเลย
เออ
ลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเคงั้นพี่รอไปรอข้างล่างก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็เลย เออ
เขาต้องขอบคุณเรา
เขาก็เลยบอกว่าเป็นไงอะพี่บอกเลยช้อปปิ้งเยอะ
เออ แต่เขาก็ต้องแล้วเขาอยู่กับเราตลอดไหมครับวิดีโอคอลตลอด
เอาเลย
ก็วิดีโอคอลแล้วนี่แล้วนี่เป็น panic ไง
เออเออเออ
ก็แบบว่าแบบเราจะตายแล้วแบบ เราจะต้องทำยังไงดีหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 แต่พี่แอมเขาปลอบใจเรายังไงหมายถึงว่าแบบแนะนำอะไรเราไหม
เขาก็บอกว่าหายใจลึกๆหายใจลึกๆมันไม่มีอะไรคือตึกญี่ปุ่นอะ safe safe มากๆนะอะไรอย่างเงี้ยเออหายใจลึกๆเดี๋ยวพี่ไปหาฮอมารับก่อน
อ่า โอ้
เลย
ตอนตอนนั้นคิดจริงไหมคะตอนนั้นคิดจริงไหม
เขาอำเราไง
เออคิดว่าเขาทำเผื่อเขาทำได้จริงไง
เขาก็แบบ ไม่ทำไม่ได้จริงแน่นอนเขาบอกแต่พี่ไปเดินถามหาทุกคนแล้วนะไม่มีใครมีฮอเลย
เออคุณแอมเป็นคนตลกนะ
ก็ทำให้เราสบายใจ
เขากล่าวว่าเขาจะแบบนั่งฮอขึ้นไปรับเราชั้นห้าสิบสองแบบถีบกระจก
คุณแอมเป็นผู้บริหารหรือคุณแอมเป็นตลกคะเนี่ย
เขาอยากจะให้เรา
ผ่อนคลาย
คีปคามผ่อนคลาย
เออ เออแต่ว่าตอนอยู่เราคลายกังวลช่วงไหนในชั่วโมงครึ่งเนี่ยช่วงหลังๆเราก็เริ่ม
ช่วงที่บอกว่าพี่เราเอาฮอขึ้นไปรับแล้วเนี่ยนะเออช่วงนั้น
เออ อ่ะแสดงว่าคุณแอมก็ช่วยได
ก็ทำออก
้
ใช่
ทำได้
อ่าอ่า
และตอนนั้นมันชุลมุนไหม
ก็ชุลมุนเพราะว่าจริงๆอ่ะนักท่องเที่ยวมากกว่าที่จะรู้สึกว่าตกใจ แบบว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าชั้นสิบชั้นห้าโอเคก็ก็ก็วิ่งลงอะไร
เออ ยังพอทาน ในหัวคืออะไรในหัวตอนฉันอยู่ห้าสิบสองแผ่นดินไหวในหัวคืออะไรตึกหักลงมาเลยไหมหรือว่ายังไง
คือ
คิดเป็นเหมือนในหนัง
เคย
เออ
ใช่เหมือนในหนังเคยเล่นเคยเล่นซีรีส์เรื่องนึงแล้วแบบอยู่ในตึกแล้วเหตุการณ์ในวันๆเคยเล่นซีรีส์เรื่องนั้นแล้วแบบเคยถ่ายฉากที่แบบตุ๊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 บอย่างเงี้ยเออก็คิดว่าจะเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะค่ะอ่าประมาณนั้น อ่า อ่าแต่ว่าพอผ่านเหตุการณ์นี้มาได้เราเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าโล่งอกอะค่ะแล้วก็ ก็คิดว่าการจัดการของประเทศเขาดีมากเลยนะอืมเขาเขามีป้ายเลยนะคะป้ายที่แบบเขียนแบบ permanent เลยเขาก็ยกว่า ตึกเขาอะ safe นะแล้วก็
อ่า
keep calm ไม่ต้องตกใจคือเขากลัวว่าถ้าตกใจแล้วแบบเหตุการณ์มันจะเลยเถิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
ก็คือระบบการแจ้งเตือนเขาดี
ใช่อืม
แล้วแต่ว่าทริปนี้นอกจากผู้ประสบภัยก็ได้ความหวานอะไรมาบ้างไหมคะ
ฮะ
มีได้ความหวานได้ความน่ารักอะไรบ้างไหมคะ
ก็ถ่ายรูปเยอะขึ้นถ่ายรูปเยอะ
อ่าคุณแอมยอมถ่ายรูปเยอะขึ้นเออ
ใช่ยอมถ่ายรูปเยอะขึ้น
ยอมออกกล้องแล้ว
ยอมออกกล้องยอมถ่ายรูปเยอะขึ้น
มันก็เลยเป็นการ สยบข่าวลือด้วยที่เราโดนโยงอีกหนึ่งคู่ว่า
เออสยบไหม ก่อนหน้านี้มันจะมีข่าวโยง
เลิกเลิกเงียบเพราะก่อนหน้าเขาบอกว่า
เราเป็นหนึ่งหนึ่งคู่ในนั้นอีกแล้วที่แบบเลิกเงียบอีกแล้ว
หนึ่งในหนึ่งในตัวเลือก
ใช่เป็นเป็นทุกปีเนาะ
ทุกปีเขาก็เลย
เออ
ปีทุกปี
บอกว่าโมเมนต์มันหายไปก็เลยสยบด้วยรูปหวานฉ่ำเลยค่ะ
ก็สยบไปเลยสิคะ
อ่า
ไม่ใช่หรอกก็คือปกติเวลาเราห่างๆจากโซเชียลเนาะ
เออ
ไม่ได้แบบคือหนึ่งถ่ายรูปก็ยากแล้วจะเอารูปที่ไหนไปลง
อ่า
คือไม่มีรูปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทิ้งห่างไปคือถ้าเป็นเทศกาลเนี่ยโอเคยังยอมถ่ายรูปง่ายหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เออ แต่สยบ
การันตีหน่อยการันตีหน่อยหลายๆ
อืม
ว่ายังโอเคอยู่นะ
คนที่เขาเป็น ของคู่เรา
ไม่ใช่คู่เราค่ะไม่ใช่คู่เรา
ยังหวานอยู่
จะสยบแรงๆเลยไหมคะแบบสวมแหวนคุกเข่าอย่างเงี้ยสยบแรงเลย
แน่ไม่ใช่แน่เลย
ไม่มันรอซีน
เรา เราอีกแล้วนะเราชอบ
<laughs> มันจะได้แบบได้แบบคาหายคาใจอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้
ก็ ถ้าวันนั้นก็มาถึงก็ดีค่ะ
อ่าแสดงพูดเหมือนพร้อม
เราก็คิดอยู่แล้วว่ามัน
พูดเหมือนพร้อมแล้ว
ในถุงมือมันมี
อาจจะ
เลยอ่ะเออ
แหวนอยู่หรือเปล่า
ร้อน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 มันอากาศร้อนขึ้นมาพัดนิดนึง
อันจริงๆตลอด หลายปีที่ผ่านมาเขาอาจจะบอกว่าติดงานนู่นนี่นั่นจริงๆปีนี้รู้สึกว่าพร้อมมากขึ้นหรือยังคะ
ก็จริงๆก็รู้สึกเหมือนทุกปีนะคะยิ่งปีนี้ออมยิ่งทำธุรกิจแล้ว
อืมอืม อ๋อ
ก็คือฝากประชาสัมพันธ์เลยแล้วกันนะคะก็คือมี
อ่ะได้มาค่ะ
Product นะคะออกแบรนด์ฟรีนเป็น
อ่า
cushion แล้วก็มี
อ่า
tone up ก็คือเป็น cosmetic นั่นแหละ
อ่าอ่า
แล้วก็จริงจังมากนะอืมก็เลย โฟกัสมากๆอะค่ะ
ก็ยังยังยังอยู่กับงานอยู่
ยังอยู่กับงานมาก
เออแต่ถ้าเกิด
มันไม่มีส่งสัญญาณหน่อยเหรอ
ๆฮะ
มันไม่มีแบบสัญญาณส่งมาว่าใกล้ละหน่อยเหรอ
ก็เดี๋ยวกลับไปถาม
อ่า
เพราะว่าปีนี้ก็ปีมังกรแล้ว
อ่า
เออมันมีความหมายยังไงมีความหมายยังไง
มันมันมันเฮงมันเฮง
มันแหงแต่งีปีนี้มันจะได้แบบพุ่งรุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ยหรอ
เริ่มงามยามด
ก็ถ้าเกิดเดี๋ยวไป convince ก่อน
เออ
แต่เราบอกว่าเราเป็น
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นอ่ะ
เออเออ
ไม่แต่สุชาบอกเป็นคนไม่ชอบเซอร์ไพรส์
ไม่ชอบกลัวกลัวตกใจ
อ่าไม่ได้
ไม่ชอบการตกใจ คือแบบไม่คือ
เออ
ไม่ต้องรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะเออ
แต่เธอขอแต่งงานมาเซอร์ไพรส์ดีแบบดีใจไง ได้แหละ
ดีใจใช่ก็
เออ
แบบละมุนละม่อมอย่างเงี้ยได้
อ่าแต่ถ้าเกิดเอ
คุกเข่าเฉย
คุกเข่าก็เยอะไปเปล่า
ไม่เอาเหรอ
เขาเป็นพี่เราอีกอ่ะ
มันเป็นธรรมเนียมค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ธรรมเนียมต้องได้
anything ยังไงก็ได้
อ่า อ่ะก็รอลุ้นกันต่อสำหรับเรื่องนี้
ค่ะหรืออยู่ด้วยกันแบบนี้ก็มีความสุขก็โอเค
อ่
อ่า
กี่ปีออก
า
หกปีละค่ะ
อ่าแล้วนอกจาก
ไม่กลัวเจ็บเหรอ
อาถรรพ์
อะไรนะคะ
เอออาถรรพ์อาถรรพ์
อาถรรพ์อะไรคนกลัวอาถรรพ์
เจ็ดก็เจ็ด
เออท้าทายไหมท้าทายไหมหรือว่าสู้หรือว่ายังไงไหม
สู้สู้เลขเจ็ด
อ่า
สุดฤทธิ์
สู้ด้วยการมู
ออมเชื่อเหรอออมเชื่อไหม
เอาอะไรไม่เชื่อ
เชื่อเหรอ
เออ
เงิน
เออ
ธุรกิจงานเนี่ยพรีเซนเตอร์เข้าอีกแล้ว
ค่ะ เออเออ
ความรักต้องมาละ
อ่าก็ อ่าแสดงว่าปีหน้า
เงินเงินเงินค่ะเงิน
เออ ปีนี้เหรอ
ปีหน้าป่ะคะเจ็ด
ปีหน้าปีหน้าเจ็ดปี
ปีหน้า
เจ็ดปีนี้ปีนี้หกปี
ปี ใช่ ปีมังกรเนี่ยปีหกเออหกปี
อ่าปีก็ยังแบบเดี๋ยวแต่งปีนี้ก็จะได้จบเลย
ใช่อุ้ย
เออ
ครับครับ
หรือแต่งปีที่เจ็ดดี
เออ
เออ
อะไรนะคะ
เออรับน้ำหนึ่งใหม่ในฐานะคู่ชีวิต
เริ่มนับหนึ่งใหม่
จะได้จะได้ไม่ต้องเป็นเรื่อง
ในฐานะ
เออแก้เคล็ด
ที่เจ็ด
เอาจริง
ไปเลย
เออ
ไม่แต่งก็เหมือนแต่งแหละ ตอนนี้เหมือนจัดงานกันละ ไม่แต่งก็เหมือนแต่ง
อ่าพูดถึงเรื่องงานหน่อยนอกนอกจากไอ้ธุรกิจเนี่ยออมจะมีอะไรในบันเทิงให้ให้เราติดตาม
จริงๆ ตอนนี้ถ่ายละครไว้อยู่สองเรื่อง เรื่องหนึ่งถ่ายจบ เรื่องหนึ่งยังถ่ายไม่จบก็คอยติดตามว่าจะลงช่องทางไหนนะคะ
ค่ะ อ่าแต่ก็เป็นบทบาทที่น่าสนใจเหมือนเดิม
ใช่ ก็เรื่องหนึ่งมาเป็นรีเมคของที่จีน อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นโปรดิวเซอร์เป็นพี่อนันดาค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่เดี๋ยวขอ insert ออม